สวัสดีครับแล้ววันนี้พวกเราก็มาอยู่กับ porchannel กันอีกแล้วนะครับแล้วจะมาพูดเบลอๆทำไม
ดีครับแล้ว
โอเคเดี๋ยววันนี้พวกเราอยู่กับเกม Roblox เย
รู้บอกเย้
้
จิกหัวแตกเลย
แล้ววันนี้นะครับพวกเราจะมาเล่น Tower Obby Tsunami กันนะครับ
กับกับกับ
ไปกันเลยเจอหมวกลูฟี่ด้วยนะครับ
ไปกันเลย เอาเออใช่ใช่เอาหมวกลูฟี่ไปด้วย
ยังไม่ทันไปไหนเลย สึนามิมาแล้วเหรอเนี่ยพวกผมจะตุยเลย
ผมก็จะตุย พวกผมจะตุยแล้ว
หวังว่าพวกคุณจะปลอดภัยกับผีสิครับอ้อ
อีสิครับพี่โอ้ย
เราไม่หล่นเราไม่หล่น
เราโลนนะดิไม่เป็นไรหรอกแค่นิดเดียวเดี๋ยวเราก็ขึ้นไปใหม่ได้บลาบลาบลา
เดินไปเลยนะครับชิวๆ ออบบี้พวกนี้สบายบือสะดือไม่โบเลยนะครับ
ใช่ครับ ใช่เพราะว่าพวกเราเซียนอัปปีไง ใช่ไหม
พวกเรามันโคตรของโคตรเซียนออบบี้นะครับโอ้โหมาอีกแล้วไอ้ชาย
ไว้แอบก่อนละกัน
เราอยู่ตรงนี้นี่แหละ ว้า
เราอยู่ในนี้แล้วว่าเรารอดเราอยู่กับผู้หญิง
โอ้
อุ้ย
เจ้าว่าตั้งคงมั่งตีลงใต้
รอด กับบัลลังก์ พออยู่ไหนพี่ทันไงห่วงยาสีชมพูหวานแหววเลย
นายก็มีโดฟามิงโก้เหมือนกันนั่นแหละ
เอ้ยแต่เราไม่ได้ใช้ผลโดฟามิโก นี่มีหมวกลูฟี่มาให้ด้วย อะชูบตาย นี่ขึ้นมาได้แล้ว
ปะจะบะละมาจา นายช่วยเราด้วย
ช่วยด้วย ว้าช่วยด้วยเราติดบ้าน
ผมตก โอ้ท่านผู้ชมตกลงมาหมดเลย
เอ้ย
ชาภาพ
โอ้ย เราตก
เอาอีกแล้ว สระบุมบัมบัมสระบัมซัมเบ้ไปเลย
แต่ระบำซัมเบ้
สระบีซัมบัม อะไรก่อนพอเหอะ
เราจะไป
เราจะรีบวิ่งไป เพราะเราอยู่ที่นี่มานานมาก
ใช่พวกเรา
ว้า ตก
ที่นี่กันนานมาก มันมีปุ่มกดป่ะเนี่ย
ฮู้ ไม่มีปุ่ม
โอ้โหจริงเหรอ นายเห็นเราป่ะนายอยู่ไหน
อยู่ด้านล่าง เรากำลังหลบเรากำลังหลบอยู่
ไม่เป็นไร ถ้าอีกครึ่งวันถ้าเกิดมันไม่มาก็ไปเอาไป
อือ อือ
บูธแล้วก็บอกไม่เอาแล้ว
เออเออ
เราจะ
เออเออ
ไปหาปอให้ได้ตอนนั้นเราติดบั๊กเราก็เลยตาย
โอเคกลับมาแล้วตรงนี้โอเค ว้าว ว้าว อ้าวตรงนี้โดนได้โอ้โดนไม่ได้เจ็บมากเลย เอามา
โอ้ยสวยแล้วสวยแล้ว ว้า สวยแล้วสวยแล้ว สวยแล้ว แอบตรงนี้แหละทำได้
เราแอบตรงนี้แหละ
แอบตรงนี้แหละมีที่กันไว้ให้อยู่
โหมาทันพอดีเลย
โอ้ย โอ้ยตก
ดีนะเราขึ้นมาทันไม่งั้นตายแน่ เอ้าเอ๊ะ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  เกือบตาย
นายตกเหรอ
เกือบตกเกือบตกเจอด่านนี้
อ๋อแต่ไม่ เราตกด่านหนึ่ง มันก็คือด่านหนึ่ง เราไม่ได้มาถ่ายกันนานมากทุกคนน่าจะอยู่ติดตามกันหมดแล้วแหละ
ไม่อะมีผู้ติดตามเพิ่มด้วยซ้ำใช่ไหมครับท่านผู้ชมแล้วท่านผู้ชมนะ
จริงเหรอครับคุณผู้ชม
ว้าวว้าวสึนามิมาสึนามิมาสึนามิมา
โอ้ยสวยแล้วสวยแล้ว
เออมา
สวยแล้วสวยแล้ว
ว้าว
สวยแล้วสวยแล้ว
ได้เวลาไปต่อ
โอ้ยแล้วปอไม่โดนเหรอ
ไม่โดน
ปออยู่สูงเหรอ
ใช่มันมีที่หลบอยู่
งั้นเราต้องรีบไปแหละ เราจะมาติดบ้าอะไรอยู่ตรงนี้ไม่ได้
มีคนติดอยู่ในกล่องด้วยนะครับท่านผู้ชมน่าสงสารเขามาก
ใครอะปอ
ตัวละครในเกม
อ๋อ โอ้ยที่ต้องแอบแล้ว
เอ้ยมาอะไรตอนนี้
ว้า ขอให้ปอโดน
แอบอยู่ในนี้แล้วกัน
แอบอยู่ในนี้ละกันเหมือนกันเลย
เอ้ยรอดรอด
นี่เรารอดเหมือนกันขึ้นก็เตี้ย ทำอะไรเราไม่ได้หรอก
ไปต่อไปกันต่อ ไปทางไหนเนี่ย
ตรงที่เราเคยตาย
ฮึบโอเค
โอ้ย
เขาแมบอยู่ในนี้ก่อนนะครับรอจนกว่าสึนามิจะมา นั่นไง มาได้ มาด้วยนะครับผมคาดเดาได้อย่างเป๊ะเลย
โอ้ยผมตก เก่งมาก ตบมือตบมือ
บ๊ายบาย
โอ้ยโดนแล้ว
ปึ๊บ ปึ๊บ เอ๊ะเอ๊ะ
พอถ้าครั้งนี้ เราตกเราจะหัวร้อนขั้นสุดแหละ อ้าวไม่ตกหรอ
เออดิ
ว้าว น่าเสียใจด้วยนะ
ไม่เป็นไรตกไม่เยอะ โอ้ขึ้นมาปุ๊บสึนามิมาปั๊บหลบเลย
เฮ้ยเราต้องรีบไปแล้ว
หลบเลยหลบเลย
เลยหลบเลย ขึ้นมันจะเท่าเดิมปะ
ทำเดิมตลอด บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย
โอ๊ยเท่าเดิมเหรอ
ใช่
มันไม่เท่าเดิมนะ
เท่าเดิม อ้า
มันไม่เท่าเดิม
เท่าเดิม
เราอยู่สูงแล้วเราอยู่สูงแล้วมันยังมาตบเราได้อยู่เลย
ก็ตรงนั้นมันไม่ใช่ที่หลบภัย
อ๋อ ที่หลบภัยไม่มีกระจก
นั่นแหละมันไม่มีกระจก อ้า
โอ้เชิด เอ้ยเข้าที่หลบภัยก่อนถอยหลัง
เอาหลบอยู่ในนี้แหละ
นี่
สึนามิไม่มาหรอก
ไม่อยู่ไกลมากเลยใช่ไหมล่ะ
ว้ายไม่เดินว้ายไม่เดิน ไปกันต่อเลยนะครับ
เฮ้ยเห็นปอแล้ว โอ้ปออยู่สูงมากปอใกล้ถึงแล้วนี่
ย่อ ใช่แล้ว อ้าตกอ้า อ้า
ตาย
ไอ้บ้าเอ้ย
อ้าว โอ้ยโอ้ยไอ้บ้าเอ้ยปอ ปอ
เอาตาย แล้วทำไมมาเกิดตรงนี้เลย
เอาปออะไรตายเลยเหรอ
อืม
ปอเราใส่ชุดสวยมากเลยนะปอมาดูปะ นายอยากดูชุดเราไหมสวยมาก
ไม่อยาก
ไม่ได้ใส่บ้าอะไรเลย อันนี้คือการเล่นน้ำที่ดีที่สุด
จะรีบเดินไปนะครับอ้าว
อ้าว รีบ รีบเดินไปนะครับ สาเหตุคนรีบวิ่ง
สงสัยไม่เดินแล้วนะครับเขาเรียกว่าตกแทนนะ ต้องเดินนั่นแหละครับตกแทน
แล้วเสร็จแล้ว เราจะไม่ยอม ลงไป
หวานรอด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 
เป็นไงล่ะเรารอดเรารอดวายวายวายไอสึนามิกลา ใช่ไหมปอ
ผมจะขึ้นไปใหม่นะครับ
ปอเกือบถึงแล้วแต่ปอตายอ่ะ
โคตรบ้าเลย
ปอ โคตรบ้าปอดวงโคตรสวยอ่ะ
เอ้ย เกือบตก เอ้ย เอ้า
เป็นไรปอเอเอ
สึนามิกำลังมาผมจะหลบตรง
วันนี้ปอ เห็นแล้วเปล่าเราใส่ไม่เราไม่ได้
คุณไม่มีชุด
เพราะว่าเราไม่อยากใส่คือการอาบน้ำคือการเล่นน้ำที่ดี
เห็นหำด้วยนะครับ
คือการเล่นน้ำที่ดีที่สุดปอ
ผมเห็นหำคุณด้วยนะครับ น่าเกลียดมาก
ไม่มันคือการเล่นน้ำที่ดีที่สุด
นายตกลงมาเหรอนายเลยมาอยู่ตรงเนี้ย
เราเพิ่งมาถึงได้นี่คือสถิติใหม่ของเรา
ฮะ ถามจริง
จริง เพราะว่าเราติดขี้สึนามิมาตั้ง5 ชั่วโมง
5 ชั่วโมงอะไรเพิ่ง11 นาที
<laughs> รอเล่นรอเล่นวายของจริงมา
ตอนตรงนี้
ตอนอยู่ตรงนี้เนี่ย <laughs> ตอนได้ไหมอะปอตรงเนี้ย
ตอนได้แล้ว
เออ เราจะไม่ตา
เอ
ยโอ้ย
อ
ปอปอ
มันตกลงไปแล้ว
ไม่นะได้ถีบเรา
เราลืมบอกไปมันต้องกระโดด
แล้วก็กระโดดนะ เวรกรรมตามสนอง
อะไรเนี่ย
นี่ไงอยู่ข้างหลังเราเลย เวรกรรมตามสนอง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ฉันมาแล้วไอ้ปีเปือย
ว้ายมาที่เดิมเลยขึ้นมา
โอเคผมตกลงมาแล้วอ่ะ
ป๊อ
คุณกระโดดลงมาเลย
ทำไมอะ
เดี๋ยวก็รู้
ทำไมเราต้องโดดลงไป
โดดลงมาเร็ว
โอเค โอเค ตกไม่ได้ นั่นโดดลงมาแล้ว โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
โอเคมา วันนี้นี่ เอ๊ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง สำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับหำใหญ่
บ๊ายบาย